เฟรุนเป็น dealer ระยะไกลไร้ธาตุที่ถึงความสามารถอาจจะดูเรียบง่ายไม่หวือหวา แต่ความเรียบง่ายนี้กลับแฝงไปด้วยความทรงพลังที่ทำให้เฟรุนโจมตีแรง เล่นง่าย เล่นสนุก และสามารถไปเล่นได้แทบทุกโหมด เฟรุนจึงถือเป็นหนึ่งในฮีโร่ collab ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด เช่นเดียวกันกับอาจารย์ Frieren ของเธอครับ เฟรุนจะเก่งและน่าใช้แค่ไหนกันนั้น วันนี้ผม PDEsterTH จึงจะมารีวิว เฟรุนนักเวทระดับหนึ่งและอาวุธประจำตัวไม้เท้าของเฟรุนกันครับ การโจมตีปกติมีชื่อว่าเวทมนต์โจมตีทั่วไปโซทรัคโดยเฟรุนจะยิงกระสุนพลังเวทเข้าโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่อง การโจมตีปกติของเฟรุนถือเป็นการโจมตีที่ทรงพลังมาก เพราะการโจมตีของเธอมีความรุนแรงที่สูง มีการยิงที่รวดเร็วและต่อเนื่อง ตัวกระสุนพลังเวทสามารถติดตามตัวศัตรูได้ และมีกระสุนให้เธอยิงมากถึง ยี่สิบ นัด ถ้าโดนยิงทีเดียวหมดก๊อก ยี่สิบ นัดนี่ศัตรูจะโดนความเสียหายอย่างมหาศาลเลยแหละครับ ถึงการโจมตีของเฟรุนจะมีการ reload แต่ด้วยการที่ตัวเธอสามารถยิงกระสุนได้ถึง ยี่สิบ นัด เราจึงสามารถหน่วงจังหวะยิงเพื่อให้เธอ reload กระสุนมาให้เรายิงเรื่อยๆแทนได้ครับ ก็คือแทนที่จะยิงรวดเดียวจนหมด เราก็ยิงไปสัก สิบห้า นัดก่อน จากนั้นก็ใช้ skill ประจำอาวุธเพื่อโจมตี พร้อมทั้งทำการ reload กระสุนพลังเวทกลับมา จากนั้นก็ให้กระหน่ำกระสุนไปอีกสัก สิบห้า นัดเหมือนเดิม แต่ในครานี้เราจะค่อยๆทยอยยิงไปทีละ หนึ่งถึงสอง นัด เพื่อหน่วงเวลาจนกว่า skill ประจำอาวุธจะรี cooldown กลับมา ซึ่งการเล่น step นี้นอกจากจะทำให้เฟรุนยิงกระสุนพลังเวทและ skill ประจำอาวุธได้อย่างต่อเนื่องแล้ว มันยังทำให้เราเล่นเฟรุนได้สนุกขึ้นอีกด้วยถ้าใครเคยเล่นอัศวินในอนาคตถือปืนกลมาก่อน น่าจะคุ้นชินกับ step นี้ดีอยู่แล้ว แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ ผมขอแนะนำให้ลองเอา step นี้ไปเล่นดูครับ บอกเลยว่ายิงมันยิงเพลินมากๆเลยล่ะ ถึงการโจมตีปกตินี้จะดีมากๆ แต่ก็มีจุดอ่อนที่สำคัญอยู่ข้อหนึ่ง นั่นคือกระสุนพลังเวทของเธอติดกำแพงได้ มันจึงทำให้เฟรุนไปเล่นในด่านที่มีกำแพงเยอะๆลำบากพอตัวครับ ดังนั้นการโจมตีปกติของเฟรุนผมจึงถือว่าดีมากๆ ทั้งในแง่ของความเสียหายและความเรียบง่ายในการใช้งานครับ skill ต่อเนื่องมีชื่อว่าเวทมนต์ฆ่า demon โดยเฟรุนจะยิงกระสุนพลังเวทสุดรุนแรงเข้าโจมตีศัตรู skill ต่อเนื่องของเฟรุนถือเป็น skill ต่อเนื่องที่หน่วงเวลาได้ง่ายมากๆ เพราะตัววงเวทจะติดตามตัวศัตรูเสมอ และเนื่องด้วยตัววงเวทปรากฏค่อนข้างใกล้ตัวศัตรูมาก ตัวกระสุนพลังเวทจึงแทบจะไม่มีทางพลาดเป้าเลย ต่อให้หน่วงเวลาพลาดหรือกดใช้ skill ต่อเนื่องในช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้ายศัตรูก็แทบจะไม่มีทางหลบพ้นครับดังนั้น skill ต่อเนื่องของเฟรุนผมจึงถือว่าดีมากๆ ทั้งในแง่ของความเสียหายและความง่ายในการใช้งานครับ ความสามารถพิเศษมีชื่อว่าตรวจจับพลังเวท โดยเมื่อเฟรุนโจมตีปกติโดนศัตรูครบ สิบ ครั้ง ตัวเธอจะมอบ buff เพิ่มอัตรา critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับฮีโร่ไร้ธาตุในปาร์ตี้ทุกคนเป็นระยะเวลา ห้า วินาที เป็นความสามารถพิเศษที่จะทำให้การโจมตีปกติของเฟรุนมีประโยชน์มากขึ้น เพราะ buff เพิ่มอัตรา critical นี้ถือว่าจำเป็นมากๆ ทั้งกับตัวเธอเองและฮีโร่ไร้ธาตุในทีม จากการที่มันจะทำให้ความเสียหายโดยรวมของทีมดีขึ้น จากการโจมตีติด critical บ่อยขึ้นนั่นเอง ซึ่งความสามารถนี้มีประโยชน์มากๆ ในทุกๆโหมด ดังนั้นความสามารถพิเศษของเฟรุน ผมจึงถือว่ามีประโยชน์มากๆ ในแง่ของการทำให้ความเสียหายของตัวเองและฮีโร่ไร้ธาตุในทีมดีขึ้นครับ buff ปาร์ตี้คือเพิ่มความเสียหาย skill เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น buff ปาร์ตี้ที่จะเน้นหนักไปที่การทำให้ skill ต่อเนื่อง และ skill ประจำอาวุธของฮีโร่ในทีมแรงมากขึ้น ซึ่ง buff ปาร์ตี้นี้ไม่ได้เพิ่มความเสียหายระยะไกลให้โดยตรง เฟรุนจึงควรไปเล่นกับฮีโร่ที่มาพร้อมกับ buff เพิ่มพลังโจมตีระยะไกล อย่างเช่นอึนฮาเป็นต้นครับ ในส่วนของ buff ประจำตัวจะมีทั้งหมดสอง buff คือ buff เพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ cooldown skill อาวุธของเฟรุนรีไวขึ้น และเมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มโล่ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เฟรุนอึดขึ้นในช่วงต้นของการต่อสู้ขึ้นมานิดหนึ่งครับ อาวุธประจำตัวของเฟรุนจะเป็นไม้เท้าระดับมหากาพย์ที่ option จะโดดเด่นในเชิงรุกเป็นหลัก โดยค่า status ที่เด็ดที่สุด คือการเพิ่มความเสียหาย skill ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และการเพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะมันจะช่วยทำให้ skill อาวุธและ skill ต่อเนื่องของเฟรุนทรงประสิทธิภาพมากขึ้น โดย option เพิ่มความเสียหาย skill จะทำให้ skill อาวุธและ skill ต่อเนื่องของเฟรุนแรงขึ้น ส่วน option เพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธจะทำให้ skill อาวุธของเฟรุนรี cooldown ไวขึ้น ถ้าจะรีค่าพลังของ option ให้เน้นรีสอง option นี้ให้ได้เยอะๆก่อน ส่วน option ที่เหลือรีให้ได้เยอะๆเหมือนกัน หรือจะรีแค่พอใช้ก็ได้ครับ จะได้ไม่เปลือง item มากจนเกินไป skill ประจำอาวุธมีชื่อว่า Soul Track Burst โดยเฟรุนจะยิง Soul Track ด้วยพลังสูงสุดเข้าโจมตีศัตรู เป็น skill ประจำอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพมากๆ เพราะมีความรุนแรงที่สูง มีรัศมีการโจมตีที่กว้างไกล และสามารถเคลื่อนที่ได้ในขณะใช้ skill เราจึงสามารถใช้ skill ประจำอาวุธนี้ในการกวาดศัตรูจำนวนเยอะๆใน dungeon หรือใช้โจมตีแบบกวาดเพื่อหวังผลความเสียหายใน arena ได้ดีพอตัว ที่สำคัญคือ cooldown skill อาวุธของเฟรุนค่อนข้างน้อยมากๆ ถ้าเราใช้เฟรุนเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ในทีม raid บอสและหน่วงเวลาให้ดี เราจะสามารถใช้ skill ประจำอาวุธของเฟรุนซ้ำใส่บอสก่อนกด skill ต่อเนื่องของฮีโร่คนที่สามได้แล้วพอบอสติดสถานะผิดปกติจนครบทุกคนแล้ว cooldown ของ skill ประจำอาวุธก็จะวนกลับมาให้เธอใช้โจมตีบอสเพื่อสร้างสถานะผิดปกติต่อได้ทันที เพราะฉะนั้น skill ประจำอาวุธนี้ผมจึงถือว่าทรงประสิทธิภาพมากๆ และถือเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เราสามารถใช้เฟรุนเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ในทีม raid บอสได้ครับ ซึ่งถ้าใครเล่นคามาเอลเป็นประจำอยู่แล้ว ก็จะเล่น skill ประจำอาวุธของเฟรุนได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะ skill ประจำอาวุธเนี่ยมาแบบเดียวกันเลย ความสามารถประจำอาวุธจะมีทั้งหมดสองอย่าง อย่างแรกคือการโจมตีปกติของเฟรุนจะสามารถทำความเสียหายได้มากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สองคือเมื่อเฟรุนใช้สกิลประจำอาวุธ เธอจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หก วินาที เป็นความสามารถประจำอาวุธที่จะทำให้เฟรุนแกร่งขึ้นถึงขีดสุดในเชิงรุก โดยเฉพาะความสามารถอย่างที่สองนี่คือ ถือว่าค่อนข้างเด็ด ถ้าเราบังคับเฟรุนเล่นเอง เพราะสกิลประจำอาวุธของเฟรุนนั้น ถ้าเสริม buff เพิ่มความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธให้กับเธอมากพอ cooldown ของสกิลก็จะลดลงมาได้เกือบเทียบเท่ากับระยะเวลาของ buff เพิ่มพลังโจมตี ซึ่งถ้าเราทำได้ เฟรุนก็จะสามารถโจมตีศัตรูอย่างรุนแรงได้อย่างต่อเนื่อง ไปพร้อมกับได้ buff เพิ่มพลังโจมตีแทบจะตลอดเวลาเลยล่ะ ดังนั้นความสามารถประจำอาวุธของเฟรุนผมจึงถือว่าดีมากๆ และอาวุธชิ้นนี้ผมถือว่าจำเป็นกับเฟรุนมาก ถ้าต้องการให้เธอเก่งถึงขีดสุดครับ การบิวไอเทมสำหรับ พี วี อี เช่น Raid Boss จะเน้นไปที่การทำให้เฟรุนสามารถทำความเสียหายแก่ศัตรูได้แรงขึ้นถึงขีดสุดครับ โดยถ้าเฟรุนเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ เครื่องประดับที่ขอแนะนำเลยคือสร้อยคอมิโนทอร์และต่างหูกระจกแห่งความอดทน เพราะเครื่องประดับสองชิ้นนี้มี option ที่ครบเครื่องเรื่องการเพิ่มความเสียหาย ทั้งการเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความเสียหายสกิล และการเพิ่มความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธ แต่ถ้าเฟรุนเป็นสมาชิกในปาร์ตี้ เครื่องประดับที่ขอแนะนำเลยคือกำไลกักขังมารเงา Sniper Goggle หรือ Sharpshooter เพราะเฟรุนในตำแหน่งนี้จะเน้นไปที่การโจมตีปกติ และการใช้สกิลต่อเนื่องเป็นหลัก ออปชั่นเพิ่มความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธ จึงไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นครับ ในส่วนของของสะสมที่แนะนำก็จะเป็นแบบจำลองรูปปั้นแห่งการเสียสละ และแบบจำลองยานแม่อินเวเดอร์ เพื่อให้เฟรุนสามารถทำความเสียหายแก่มอนสเตอร์ที่มีพลังชีวิตเข้าเงื่อนไขที่กำหนดได้มากขึ้น สำหรับการ์ด ถ้าเฟรุนเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ ผมขอแนะนำให้ใส่การ์ดเพิ่มความเสียหายสกิล การ์ดเพิ่มพลังโจมตี หรือการ์ดเพิ่มพลังโจมตีไร้ธาตุ แต่ถ้าเฟรุนเป็นสมาชิกในปาร์ตี้ ให้ใส่เป็นการ์ดเพิ่มพลังโจมตี หรือการ์ดเพิ่มพลังโจมตีไร้ธาตุครับ และสุดท้ายในส่วนของ relic ผมขอแนะนำให้ทั้งทีมใส่เป็นเซตคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อเพิ่มพลังโจมตีของทั้งทีมให้สูงขึ้นสำหรับออปชั่นหลักของ relic ของเฟรุน ถ้าเฟรุนเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ให้เน้นไปที่ออปชั่นเพิ่มความเสียหายสกิลเป็นหลัก เพิ่มพลังโจมตีหรืออัตรา critical เป็นรอง แต่ถ้าเฟรุนเป็นสมาชิกในปาร์ตี้ให้เน้นออปชั่นเพิ่มพลังโจมตีหรืออัตรา critical เป็นหลัก ในส่วนของออปชั่นรอง ถ้าลง raid boss ให้สุ่มให้ได้เพิ่มความเสียหายแก่ monster boss แต่ถ้าไปลงเล่นใน dungeon อื่นๆ ขอแนะนำให้สุ่มให้ได้ออปชั่นเพิ่มความเสียหาย critical ครับ การบิวไอเทมสำหรับโหมด Arena เราจะเน้นไปที่การทำให้เฟรุนแรงและอึดขึ้นไปพร้อมกัน เพราะโหมดนี้จะแรงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอึดมากพอที่จะรับความเสียหายจากศัตรูด้วยครับ ซึ่งเราจะเน้นไปที่การเพิ่มความอึดขึ้นมานิดนึง จากการที่ตัวเฟรุนโดดเด่นในเชิงรุกมากอยู่แล้วนั่นเอง โดยเครื่องประดับที่ขอแนะนำเลยคือ ต่างหูกระจกแห่งความอดทน เพราะเครื่องประดับชิ้นนี้มีครบทั้ง option เชิงรุกและเชิงรับ แถมยังมี option เพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธที่จำเป็นมากๆใน arena อีกด้วย หรือจะใส่เป็นเครื่องประดับต้าน debuff อย่างสร้อยคอผืนพระสุธาที่ต้าน debuff ลดพลังป้องกัน หรือสร้อยคอราชามังกรเพลิงที่ต้าน debuff ลดพลังโจมตีก็ได้ เพราะเครื่องประดับสองชิ้นนี้ก็มีครบทั้ง option เชิงรุกและเชิงรับ และมี option เพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธเช่นกัน ในส่วนของของสะสมที่แนะนำก็จะเป็น trophy แก๊งสามสหายแพนด้าคลั่งที่จะมอบเกราะป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม วินาทีทันที ที่พลังชีวิตของเฟรุนลดลงต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของสะสมที่ได้รับความนิยมมากใน arena จากการที่มันสามารถมอบจังหวะพลิกเกมให้กับเราได้ดีพอตัว แต่ถ้าอยากจะเน้นเพิ่มความอึดให้กับเฟรุนก็สามารถใส่เป็น flicker เจ้าหญิงน้อย ที่จะทำให้ความเสียหายที่เฟรุนได้รับลดลงตามความเสียหาย skill ที่เพิ่มขึ้นแทนได้ครับสำหรับการ์ดผมขอแนะนำให้ใส่เป็นการ์ดสามัญประจำ arena อย่างเพิ่มพลังป้องกัน สอง ใบ เพื่อเสริมความอึดให้กับเฟรุน หรือถ้าอยากจะเน้นเชิงรุกแบบขั้นสุด ก็สามารถใส่เป็นการ์ดเพิ่มอัตรา critical หรือการ์ดเพิ่มความเสียหาย skill แทนได้นะครับ และสุดท้ายในส่วนของ relic สามารถเลือกใช้อันไหนก็ได้ จากการที่ option Set Relic Party จะไม่ทำงานในโหมดนี้อยู่แล้ว ส่วน option หลักของ relic ให้เน้นไปที่ option เพิ่มความเสียหาย skill หรือเพิ่มพลังป้องกัน แต่ถ้าคิดว่าอัตรา critical ยังไม่พอ จะเน้นไปที่ option เพิ่มอัตรา critical ก็ได้ ส่วน option รองให้เน้นไปที่เพิ่มความเสียหาย พี วี พี ครับ ตัวอย่างทีมสำหรับโหมด พี วี อี ผมจะขอแนะนำเป็นทีม raid boss ระยะไกลไร้ธาตุนะครับ โดยสมาชิกในทีมจะประกอบไปด้วยอึนฮา ดูฮาวา เฟรุน และนาริ ซึ่งโดยปกติทีมนี้จะมีรันถือขนนกอยู่ในทีมด้วย แต่ในคราวนี้ผมจะนำเฟรุนมาลงทีมแทนรัน จากการที่มีความสามารถใกล้เคียงกันครับ โดยทีมนี้ถือเป็นทีม raid boss ที่มีความครบเครื่องในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็น debuff ลดพลังป้องกันครบทั้ง สาม รูปแบบ จากอึนฮา นาริ และโทฮาวา buff เพิ่มอัตรา critical ที่จะทำให้ทีมโจมตีติด critical บ่อยขึ้นจากเฟรุน buff ปาร์ตี้เพิ่มความเสียหาย skill ที่จะทำให้ damage จาก skill ต่อเนื่อง และ skill อาวุธโดยรวมของทีมดีขึ้นจากเฟรุน และการฟื้นฟูพลังชีวิตที่จะทำให้ทีมตายยากขึ้นจากอึนฮา ซึ่งทีมนี้ไม่จำเป็นว่าอึนฮาต้องเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ เพราะเท่าที่ test มาเฟรุนก็สามารถใช้เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ได้ดีมากๆ ไม่แพ้อึนฮาเลยครับ ทีมนี้จึงถือเป็น full team ไร้ธาตุที่มีความยืดหยุ่นสูง และมีความครบเครื่องในทุกองค์ประกอบ บอกเลยว่าปั้นครั้งเดียวสามารถใช้ลงเล่นใน raid boss ได้ยาวๆแบบสบายๆเลยล่ะครับ สำหรับทีม arena ของเฟรุนจะเน้นไปที่การเล่นกับฮีโร่ buff ปาร์ตี้เพิ่มความอึดและเพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธ เพื่อทำให้เธออึดและใช้ skill อาวุธได้บ่อยขึ้น และในขณะเดียวกัน buff ปาร์ตี้ของเธอก็จะทำให้ฮีโร่ในทีมคนอื่นใช้ skill อาวุธและ skill ต่อเนื่องได้แรงขึ้นด้วย ซึ่งในวันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นทีมจาก top ร้อยที่เก็บข้อมูลมานะครับ อยากลองเล่นทีมไหนหรือปั้นฮีโร่คนไหนไว้อยู่แล้ว ก็ลองเอาไปจัดทีมแล้วลงเล่นใน arena กันได้เลย การมาของเฟรุนทำให้ตำแหน่ง buff อัตรา critical และ buff ปาร์ตี้เพิ่มความเสียหาย skill ในทีม raid boss ระยะไกลไร้ธาตุของรันค่อนข้างสั่นคลอนพอตัว เพราะความสามารถของเฟรุนมีความใกล้เคียงกับรัน ถือขนนกภาพสะท้อนที่ยากจะหยั่งถึงมากพอตัวเลย ทีนี้เรามาเปรียบเทียบจุดสำคัญของฮีโร่ทั้งสองกันดีกว่าครับ โดยประเด็นแรกที่อยากเปิดเลยคือ การโจมตีปกติครับ การโจมตีปกติของรันจะไม่มีการ reload ทำให้เธอสามารถโจมตีศัตรูตรงหน้าได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เฟรุนจะทำการยิงกระสุนเวทมนต์จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ นัด ก่อนที่จะทำการ reload ดูโดยผิวเผิน รันอาจจะได้เปรียบใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าการโจมตีของรันไม่ได้รวดเร็วเท่าเฟรุนที่ถึงจะมีการ reload ก็จริง แต่ก็ทำความเสียหายไปได้เยอะมากแล้ว ดังนั้นประเด็นนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความต่อเนื่อง รันถือขนนกได้เปรียบกว่า แต่ถ้ามองในแง่ของการทำความเสียหายอย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น ผมถือว่าเฟรุนได้เปรียบกว่าครับ ประเด็นที่สองคือ ความเก่งหากนำมาใช้เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ รันในฐานะหัวหน้าปาร์ตี้จะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนัก เพราะไม่มีความสามารถใดที่จะทำให้เธอแรงขึ้นได้ผิดกับเฟรุนที่ตัวอาวุธสามารถมอบ buff เพิ่มพลังโจมตีให้เธอได้เมื่อใช้ skill ประจำอาวุธที่สำคัญคือเฟรุนนำมาเล่นเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ได้จริงแถมทรงประสิทธิภาพมากๆด้วยดังนั้นประเด็นนี้เฟรุนจึงได้เปรียบมากกว่ารันอย่างเห็นได้ชัดครับประเด็นที่สามคือความสามารถในการเพิ่มความอึดให้กับตนเองประเด็นนี้รันจะได้เปรียบมากกว่าเพราะมีความสามารถในการลดความเสียหายที่ได้รับในส่วนของความสามารถพิเศษซึ่งความสามารถนี้จะทำให้รันอึดขึ้นตลอดเวลาถึงจะไม่มากแต่ก็ถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้เธอสามารถรับความเสียหายจากศัตรูได้ดีกว่าเฟรุนครับดังนั้นประเด็นนี้ผมถือว่ารันได้เปรียบเฟรุนประเด็นที่สี่คือความสามารถในการเพิ่มความเสียหายประเด็นนี้เฟรุนจะได้เปรียบมากกว่าเพราะถึงรันจะมีความสามารถพิเศษที่สามารถเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ได้สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากเจอศัตรูแค่ตัวเดียวและความสามารถนี้จะทำงานตลอดเวลาโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เฟรุนสามารถเพิ่มความเสียหายให้กับการโจมตีปกติได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากความสามารถของอาวุธและสามารถเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีทุกรูปแบบได้จาก buff เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากความสามารถของอาวุธเช่นกันซึ่งถ้าเราสามารถสุ่ม option เพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธให้เฟรุนเยอะแบบสุดๆได้เธอก็จะสามารถใช้ skill ประจำอาวุธและรับ buff เพิ่มพลังโจมตีได้ตลอดเวลาไม่ต่างจากรันเลยดังนั้นประเด็นนี้ผมจึงถือว่าเฟรุนได้เปรียบมากกว่ารันครับและประเด็นที่ห้าคือความง่ายในการหน่วง skill ต่อเนื่องประเด็นนี้เฟรุนได้เปรียบมากกว่าแน่นอนเพราะ skill ต่อเนื่องของเธอสามารถตามติดศัตรูได้ตลอดเวลาชนิดที่ว่าต่อให้หน่วงเวลาพลาดยังไงก็โดนดังนั้นประเด็นนี้เฟรุนจึงได้เปรียบกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเฟรุนและรันถือขนนกใครเหมาะกับทีม raid boss มากกว่าคำตอบก็คือเฟรุนนะครับถ้าเพื่อนๆได้เฟรุนมาก็สามารถนำมาปั้นลงแทนในตำแหน่งของรันถือขนนกได้เลยหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังคิดจะทำทีม raid boss ระยะไกลไร้ธาตุและยังไม่ได้เริ่มปั้นรันให้เลี้ยวมาปั้นเฟรุนแทนได้เลยส่วนเพื่อนๆที่มาไม่ทัน collab ให้ปั้นรันเข้าทีมเหมือนเดิมครับหรือจะปั้นอัศวินในอนาคตถือปืนกลมาเข้าทีมแทนก็ได้เช่นกัน กล่าวโดยสรุปเฟรุนเป็นฮีโร่ collab ที่เก่งมากไม่แพ้อาจารย์ Frieren ของเธอ เพราะเฟรุนมีการโจมตีที่รุนแรง และสามารถทำความเสียหายได้อย่างรวดเร็ว มี skill ต่อเนื่องที่หน่วงเวลาได้ง่ายแบบขั้นสุด และมีความสามารถที่สามารถเสริมความเสียหายให้กับตัวเองและทีมได้ เฟรุนจึงเป็นฮีโร่ที่สามารถไปเล่นได้หลายโหมด และถือเป็นฮีโร่ที่ผู้เล่นทุกสายควรเปิดกาชามาปั้นไว้ใช้งาน จะเล่นสายไหนยังไงก็มีโอกาสได้ใช้ โดยเฉพาะสาย raid boss นี่คือได้ใช้แน่นอนครับ และนี่ก็คือรีวิวเฟรุนนักเวทระดับหนึ่งและอาวุธประจำตัวไม้เท้าของเฟรุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไร หรืออยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม มาคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ มา discuss กันจะได้มีไอเดียในการใช้เฟรุนมากขึ้น ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามช่อง PDEsterTH ด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการสมัครสมาชิก และมอบ Super Thanks นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ